กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะ เพราะหวยฮานอยหยุดเทศกาลตรุษจีนเนาะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ เพิ่งจะกลับมาเปิดอีกครั้งก็วันนี้นะ คือวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งแนวทางที่แอดให้ก็คือคลิปที่ลงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะคะ พอแอดจะเก็บสถิติของผลหวยที่ออกงวดล่าสุดนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วที่แอดให้ก็คือเลขเด่น สี่ และรอง เก้า นะคะ งวดที่แล้วเด่น สี่ ที่แอดให้ไปก็เข้านอยเฉพาะกิจ สาม ตัวบน สี่สองศูนย์ นะคะ แล้วก็เข้านอยพิเศษ สาม ตัวบน สี่สามห้า นะ แล้วก็ยังจะเข้านอยปกติ สอง ตัวบน หกสี่ นะคะ แล้วก็ยังจะเข้านอยสุดท้ายก็คือนอย วี ไอ พี นะคะ สอง ตัวบน สี่ห้า นะคะ สรุปเด่น สี่ เนี่ยเข้าทุกนอยทุกนอยเลยเนาะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขรองกันบ้างนะคะ งวดที่แล้วแอดให้ก็คือรอง เก้า นะคะ อันนี้ก็เข้าหน่อยปกติ สอง ตัวล่าง หกเก้า เนาะ สรุปเลขรองเข้าแค่หน่อยเดียวนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นสายรูดหรือสายวิ่ง แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างเนาะ งวดที่แล้วกลุ่มเลขเจาะที่แอดให้เป็นแนวทางก็คือเลข สองสาม นะคะ อันนี้ก็เข้านอย วี ไอ พี สอง ตัวล่าง สองสาม นะ และก็ตัวเจาะอีกตัวที่แอดให้เป็นแนวทางก็คือเลข สี่ห้า นะคะ อันนี้ก็เข้านอย วี ไอ พี สองตัวบน สี่ห้า นะคะ สรุปตัวเจาะที่แอดให้เป็นแนวทางเข้าแค่นอยเดียว แต่ว่าเข้าทั้งบนและล่างเนาะ แล้วก็เข้าตรงๆเลย งวดนี้เปิดศักราชก็ต้อนรับตรุษจีนกันไปก็คือรับกันไปเต็มๆนะคะ ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ก็อย่างที่แอดพูดทุกครั้งนะคะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะ แต่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะหวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะ ยังไงรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ยังไงฝากดูคลิป ดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ เอฟ ซี โอเค เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่นวันนี้ เด่น เก้า รอง สอง ตัวเจาะ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สอง สาม หก เจ็ด สอง แปด หนึ่ง แปด เก้า เก้า สอง และ เก้า หก ชุดสามตัว ศูนย์ แปด เก้า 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 สอง สี่ สาม หก และ แปด แปด หนึ่ง เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ